สวัสดีค่ะ วันนี้น้องปลายฟ้ามาทำภูเขาลาวากันค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งลูกเอาน้ำยาใส่ค่ะ
น้ำยาใส่เลย
ค่ะน้ำยาใส่ค่ะ เทใส่เลยค่ะ เทใส่หมดเลยนะคะ เทหมดเลยค่ะ อ้าวค่ะ ขั้นตอนที่สองตามด้วยสีค่ะ สีใส่ค่ะ
นี่นะคะ
ค่ะเทสีใส่เลยค่ะ ค่ะเทกลับด้านเทกลับด้าน ค่ะ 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 แล้วคนคนด้วยลูกคนละพอแล้วคนคนหน่อยค่ะ ค่ะ คนคนด้วยค่ะ ค่ะ คนแล้วตอนนี้ตามด้วย ค่ะ ตามด้วยเบกกิ้งโซดาค่ะ ตักเบกกิ้งโซดาใส่ก่อนลูก เอาวางไว้เลยค่ะ วางเลยค่ะ วางไว้เลยค่ะ ค่ะตักเบกกิ้งโซดาใส่นะคะ
ที่โซดา
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเอาใส่อีกนิดหนึ่งลูกใส่อีกนิดก็ได้ค่ะ ใส่อีกนิดนึงค่ะ โอ้อ่าพอเอาขั้นตอนต่อไปหนูตามด้วย อะไรคะ ไม่ใช
น้ำส้ม่สายชูค่ะ
เออ ค่ะเอาเทลงไปเอาเทลงไป อ่าเทลงไปค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ ใส่เยอะๆเลยน้องปลายฟ้า ใส่เยอะๆเลยค่ะ พอพอ พอค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ คอยดูนะคะ จะ ว้าว ระเบิดแล้วน้องปลายฟ้า ค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยว โอ้โห
อุ้ยด้านหลังสวยมากเลยค่ะเนี่ย
สวยงามเลยค่ะ ค่ะ คนเลยค่ะ โอ้ ปล่อย ปล่อยมือ ปล่อย โอ้ สีออกแล้วค่ะ โอ้โห คนอีกหน่อยก็ได้ คนอีกหน่อยก็ได้ค่ะ โอ้โห ระเบิดแล้ว น้องปลายฟ้า ว้าว <laughs> สวยงามเลยค่ะ เพื่อนๆ
นี่ค่ะอุ้ยเต็มแล้วอ่ะ
เออ ค่ะ เต็มแล้วเหรอคะ
นี่
ค่ะ สวยค่ะ ค่ะ จ้ะ
วันนี้
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆก่อนลูก
วันนี้น้องปลายฟ้าขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายดีใจมากเลย
What the hell is going on down there?